สวัสดีครับ วันนี้เรามาตัดหญ้าในนาข้าวอีกครั้งนะครับ รอบนี้เป็นรอบที่2หลังจากตัดรอบแรกไปประมาณสัก เดือนเป็นเดือนแล้วครับ พอตัดเสร็จฝนทิ้งช่วงไม่มีฝนก็เลยทำให้หญ้างอก ปกคลุมข้าวหมด ตอนนี้ระยะหลัง 4-5 วันมานี้ฝนตกชุกฝนตกทุกวัน ถ้าไม่มีน้ำ น้ำเริ่มเยอะเริ่มมาก แล้วหญ้าที่งามอยู่แล้วก็ยิ่งงาม ก็เลยตัดสินใจตัดอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าถ้าข้าว ไม่โดนแสงไม่ตัดหญ้าออก ข้าวจะไม่เจริญเติบโตนะครับ หญ้าข้าวก็จะแพ้หญ้า เพราะฉะนั้น หลังจากตัดเสร็จเราก็ใช้คลาดนะครับ คลาดออกจาก ในนาออกมาข้างนอกนะครับเอาไว้บนคันนาเพื่อให้สะเด็ดน้ำ จะเอาไปเลี้ยงสัตว์นะครับ คือถ้าตัดแล้ว ผมใช้เครื่องตัดหญ้าแบบวงเดือนนะครับเพราะตัดแล้วหญ้ามันจะ ไปเป็นก้อนเป็นกลุ่มมันไม่กระจายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตัดเสร็จแล้วไม่เอาหญ้าออก หญ้ามันหนามันจะคลุมข้าว แล้วข้าวถ้าโดนหญ้านี้คลุมมันจะตายนะครับ นี่ครับวัชพืชต้นนี้เรียกว่าต้นสโหนนานะครับกำจัดยากมาก มันเยอะครับ ถ้าจำเป็นถ้าเป็นไปได้ก็ถอนแต่ถอนไม่ไหวนะครับมันเยอะเต็มไปหมด เราต้องกำจัดในช่วงนี้ถ้าปล่อยให้เขาแก่เขามีหน่วยมีลูก คราวนี้แหละครับปีหน้ามันจะระบาดไปทั่วทั้ง นาเราเลยนะครับ จำเป็นจริงๆก็ต้องใช้สารเคมีปราบไม่งั้น สู้ไม่ไหวถอนไม่ไหวครับมันเยอะเยอะมากๆนี่ครับ ข้าวบางส่วนที่เราตัดหญ้าออกไปบางส่วนแล้ว เพิ่งจะเห็นข้าว เพิ่งโผล่ยอดเพิ่งแตกยอดอ่อนขึ้นมานะครับถ้าไม่ตัดหญ้านี่เราจะไม่ได้เลย เพราะฉะนั้น ต้องตัดหญ้าที่หนาออกให้หมด แล้วคลาดออกให้หมดนะครับ อย่าให้ไปคลุมไปปิดข้าวถ้าข้าวไม่ได้รับแสง โดนหญ้าคลุมเขาจะจมน้ำแล้วจะทำให้เน่าเสียหายนะครับ ครับหลังจากตัดแล้วเราก็คลาดมากองไว้บนคันนา รอให้สะเด็ดน้ำแล้วก็จะเอาไปเป็นอาหารสัตว์ไปเลี้ยงวัวนะครับ นี่ครับหญ้าเยอะมากๆหญ้าก็เริ่มแก่เริ่มออกดอก ก็ถ้าไม่ตัดนี้ข้าวเราจะไม่ได้ผลเลย คิดว่าตัด หญ้าออกหมด แล้วก็จะเอาปุ๋ยมาลงให้ ข้าวได้รับปุ๋ยบ้างเพราะข้าวพอตัดหญ้าเสร็จข้าวเขา ได้รับแสงได้รับลม คราวนี้ เขาก็ จะเจริญงอกงามนะครับ เพราะตัดหญ้าถึงมองเห็นข้าวถ้าไม่ตัดนี้จะมองไม่เห็นข้าวเลย หญ้าเยอะจนไปคลุมแสงปิดแสงปิดลมอากาศผ่านไม่ได้นะครับเห็นไหม ครับ พอตัดแล้วก็เริ่มมองเห็นต้นข้าวแล้ว ต้นข้าวนี้จะโตไวนะครับถ้าไม่มีศัตรูไม่มีอะไรมาบังแดดเขาจะโตไวมาก นี่นะครับ หลังจากตัดหญ้าออกไปแล้ว ข้าวที่โดนหญ้าทับก็เริ่ม แทงยอดออกมาใหม่นะครับ ดูครับมองไปทางไหนมีแต่หญ้าเห็นแต่หญ้า ไอ้ส่วนบางส่วนที่ตัดไปก่อนหน้าก็จะมองเห็นข้าวสีเขียว เริ่มแทงยอดออกมานะครับ ครับรอบๆสวน แนวรั้วนะครับผมก็ปลูกต้นไม้ไผ่ ปลูกต้นสะเดาไว้ใช้ประโยชน์นะครับ กิ่งสะเดานี้โตไวมากผมจะตัดมาทำฟืนทำเป็นเผาถ่านนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ